โยกกลับมาแล้วเว้ย อ่า โอเคหานานไปนิดนึง หาเนี่ยเพลง เอ่ออะไรนะ ไง ไงเช่น หาเนื้อเพลงอยู่ไง อืม โอเคก็คืองุ่มหนึ่งของ จี เอ็ม เนาะก็ไม่รู้จักอะไรเยอะ แต่ก็ เดี๋ยวผมหางูแป๊บหนึ่ง คือเพลงหนึ่งศูนย์หนึ่งอะเพลงเดบิวต์เลย สี่แปด เจ็ดหนึ่ง ผมหาก่อนนะโอ้โหนี่อันนี้ไปเลย โอ้โหไปไฟแวบ เฮียเป๊ะ เอาไปละเดี๋ยว อันนี้ไหม ได้อยู่มั้ง เออน่าอยู่ ปึ๊บ สี่ นี่เจอโอเค โอ้โหแตกแตกไม่เอาไม่เอา หาคู่สี่บอกว่ายากเลย อันนี้ใช่ไหมโอ้โห เป็นไฟอะไรอ่ะ อืมอ๋อใช่ แตกดี อืมจะเอาสีเอาสีไม่ได้แฮะ นั้นก็ อ่ะ เฮ้ยอัน ไหนวะเนี่ย โอเคนั้นก็ ไม่มีงูสีเอ้ยไม่มีงู งูผู้หนึ่งของ จี จี เอ็ม แบบ แบบคล้ายๆ อ่า เมื่อกี้นะงั้นก็เอาตามนี้ ก็คือเพลงเปิดตัวก็คือเพลงนี้ เสียงใหม่หนึ่งถึงหก เอ่อ center คือสิตา ครับ ไป เพลง จี เอ็ม ผมชอบมาก ชอบปึ้งปึ้งเผลอๆ cgm48 ผมชอบมากกว่า บี เค อะ ประมาณแบบเจ็ดสิบกับสามสิบ สามสิบคือ บี เค เจ็ดสิบคือ จี จี เอ็ม มากกว่าแล้วผมเป็นคนเชียงใหม่ด้วยมันอิน มันมี member เชียงใหม่เยอะอยู่ ผมก็ไม่รู้จักเยอะนะแต่ผม เนี่ย ผมจะมีแคปคล้ายๆ gen ห้ากับ gen ห้าไงเออ กับ gen หนึ่งสองสามของ บี เค แล้วก็ gen ห้าของ บี เค ด้วย เพราะผม ไม่รู้จักอะไรมากมาย เพิ่งรู้จักตรงตกเพราะน้องพันธุ์คนเนี้ยข้างๆน้องมีน มีนข้างๆ นั่นแหละ มันจะมีเก็บไวและไม่รู้จากข้อมูลจากเพื่อนผมด้วย อืมไป ผมรู้จักน้องพันธุ์กับนีนี่สองคนเอง กับคันนิ้งด้วย ที่เหลือเพิ่งรู้จักหมดเลยอืม สิตาก็เพิ่งรู้จัก น่าจะเป็นปีที่แล้ว สิตากับนีนี่พันธุ์เพิ่งรู้จักวันนี้คันนิ้ง ก็เพิ่งรู้จักช่วงนี้แหละกับพันธุ์ด้วย ส่วนนีนี่กับสิตาเพิ่งรู้จักเฮ้ยนีนี่เพิ่งรู้จักปีสองพันยี่สิบสามเออ สิตาก็เพิ่งรู้จัก สองพันยี่สิบ สี่มั้ง นั่นแหละแต่รู้จักแค่เสือผ่านๆนะนี่นี่ ถ้าสิตารู้จักผ่านๆแต่นี่นี่รู้จักเยอะกว่า นิดหนึ่ง โอเค จะมีเก็บไวมากไป
หนึ่งศูนย์หกพาฉันเข้าไปเจอ
นี่แจ้ง มา
เมืองที่งามท่ามกลางหมอกสีจางๆผู้คน รอยยิ้ม มิตรไมตรีเต็มเปี่ยมในทุกทุกๆวัน หัวใจอ่อนโยนอบอุ่นและคุ้นเคยมานาน
ขอบคุณช่องเดี๋ยวขอบคุณช่องนี้ด้วยนะ บี เค Nation
มาสักวันหนึ่ง เส้นทางเดินที่หัวชวนกลับมา ในค่ำคืนนั้นที่เราได้พบได้เจอได้สัญญา แม้พรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตพริ้วไหวเลือนลางอ่อนโยนกว่าที่ฉันคิดมองไปทุกทางไม่ชัดเจนยังคงก็ตามหาเส้นทางหัวใจเข้ามาถึงเท่านี้ความรู้สึกดีๆมันเอ่อล้นออกมา มองที่ฉันข้างในแววตา
อ้าวขออยู่ก่อน แล้วก็เพิ่งรู้จักเซมพูวันนี้เอ้ยวันนี้แหละที่ไป ไปเนี่ยสงกรานต์อันนี้ไงมหาสนุกเอ้ยมหาบังเทิญ เอ้ยงานสงกรานต์มหาบังเทิญวันที่สิบเอ็ดเมื่อผ่านมา
แล้วเธอจะเข้าใจ เธอและฉันจะก้าวเดินไป ไปนะไปด้วยกัน ร้อนกี่หนาวฤดูที่แปรเปลี่ยน กี่ฝน กี่พายุที่วนเวียน
เพลงดีมากเลย
ทำให้ใจนั้นโตขึ้นทุกทุกวันท่ามกลางดอกไม้
ขอขอเพิ่มนิดนึงให้ฟังนะเออให้ฟัง
ส้มแดงของเทากลีบท้องฟ้าแย้มบาน
ให้ฟังชัดๆให้ฟังชัดๆ
เส้นทางที่เดินอาจจะพบความลำบากไม่นานเราก็โตขึ้นอีกวัน ในวันที่ฉันได้ฝันลอยบนฟ้าไกลๆฉันยังคงได้พบใครสักคนที่จะคอยส่งยิ้มมาคอยเป็นพลังในวันที่มองมน แม้พรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตพลิ้วไหวเลือนลาง หากยังรอให้ฉันพบและเจอเส้นทางว่าไกลยังไง ไม่ยอมแพ้เพราะความรักนั้นมีความหมาย มันเป็นหยดน้ำที่ยังพอและเอ่อล้นออกมา นี่แหละความสุขที่มีค่ามากมายเกินสิ่งใด หนาวยังมีวันเลือนหาย น้ำค้างกลายเป็นอุ่นไอบนพื้นดินดังคงกำเนิดเกิดเป็นพันไม้ขึ้นใหม่ หาเรื่องราวที่ตั้งใจ เธอทุกข์ที่หม่นหมองแล้วไป
แป๊บนึงนะคุณ
จะกลายเป็นวันดี
เดี๋ยวไปเติมน้ำแป๊บ
ต้องไปอยู่ที่ไหน
เติมน้ำ
และยังคงมีพรุ่งนี้ให้เริ่มใหม่
ฟังเพลงไปก่อนเด้อ
และพรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตพลิ้วไหวเลือนลางอ่อนโยนกว่าที่ฉันคิดมองไปทุกทางไม่ชัดเจนยังคงต้องตามหาเส้นทางหัวใจก็มาถึงเท่านี้ความรู้สึกดีๆมันเอ่อล้นออกมา มองที่ฉันข้างในแววตา แล้วเธอจะเข้าใจ เธอและฉันจะก้าวเดินไป ไปนะไปพร้อมกัน
โอเคครับ จบไปแล้วนะครับผม สำหรับเพลงเอ่อ เชียงใหม่หนึ่งศูนย์หนึ่งเอ้ยหนึ่งศูนย์หก ครับผม สมาชิกก็ตามนี้เลย ที่จริงมีเยอะกว่านี้ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ หาที่ไม่ชัดเจนก่อน เอานี้ได้ไหม อืม หายากมากครับเชียงใหม่ ทีม member ก็ อืม หายากมากครับ ก็ หายากมาก คือจะหนึ่งของเชียงใหม่หายากมากอ่ะ พี ดับเบิลยู หรือเปล่าวะ อันนี้ก็ได้อยู่นะ อ่าได้อยู่ นี่ก็ซักอยู่ อ่า ชักอยู่ ชักอยู่ สมาชิก อ่า นี่คือ ซี จี เอ็ม รุ่นหนึ่งนะครับ ที่ ในปี สองพันสิบเก้า ที่ยังอยู่ครบสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็เกตอยู่ ของเกตจะมี ตอนนี้ยังมีพี่ออม พี่เกต ไปปี ไอ้ตรงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีพี่นะ ก็เกตปีนี้ในไปปี สองพันยี่สิบสี่ เหมือนกัน ก็ทำหน้าที่ได้ดีมากของซีฮานิน อ่า เอามานับสองนี้นะ ตัดออกไปก่อน อ่า เอานับคนนี้ ที่เรา อ่า ที่เรา เอ้ย เจด้า ไม่อยู่ออกก็ยัง แต่ว่า อันนี้ ยกเป็นเบอร์แบบ เป็นเบอร์แบบ โอเค ช่วงผมจะใช้ไปเยอะเพราะว่าไม่รู้จักเท่าไหร่ อันนี้ผมจะอีเคปแค่คร่าวๆว่า ชื่อกัน อ่า ชื่อกัน น้อง อ่ะ เอเจล เซมพู ฟ้าใส ฟอร์จูน เจเจ อะไร เจด้า ไข่หวาน คันนิ้ง เคย่า งาติงมามิง มิน ก็เจอตัวจริงนะครับ อ่า สองคนนี้เจอตัวจริงนะครับ มีอีกหนึ่งเมยยังเดี๋ยวก็เดี๋ยวเจอจริง มิวนานานินี่ นิซา เอ่อมีเยอะมากนะแต่ก็ถ้าจะ react คือคือน้อยมากเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้จัก gen หนึ่งเท่าไหร่ นะครับโอเคผมจะ react คร่าวๆก็คือ gen หนึ่งอะเริ่มมาตั้งแต่สองพันยี่สิบใช่ไหม เพลงหรือว่าดังอยู่ แล้วก็ ผมความความที่ผมรู้จักแบบคร่าวๆก็คือ ตอนนี้ gen หนึ่งจะหมดสัญญาแล้ว แล้วก็ วันนี้ผมจะไปดูนั่นส่วนมากจะเป็น gen หนึ่งนะ จะมีงานหนึ่งเดี๋ยวผมไป search ที่ นี่ ผมจองไว้แล้ว จะมี gen หนึ่งแล้วก็มีใครนี้โอ้โห โอ้เมื่อวานนะ เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวาน แบะ <laughs> ไปไป gen สี่นิดนึง เอ้ยเหมือนครับ เอาอะ อ่าง่ายเยี่ยมเหมือนไอ้อ่าฮะ อ่างูใช่ไหมครับผมเขามีใครงูสี่ โอเค อะไรอะ เอ้ยอะไรอะ โอเค เดี๋ยวไปดูนิดนึง โอเคเดี๋ยวผม gen หนึ่งที่ผม นี่ นี่คือ stage อันนี้ stage reset ส่วนใหญ่เป็น gen หนึ่งนะ กับ gen สอง ครับก็ ประมาณนี้นะก็ เออผิดอัน ก็ประมาณนี้ก็ มันก็ไม่มีอะไรมากอะนะครับ gen หนึ่ง ของ ที เอ็ม ขอจบประมาณนี้แล้วกัน แต่ถ้าจะคำมีใครผมคำมีน้อง ครับ เปลี่ยนได้ไหมอะเขามีเขามีน้องพันธุ์ได้ไหม เอาผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนเขามีแล้วโคเคนะนี่ โคเคนะนี่ทุยโคเคนะคานิง เปลี่ยนเป็นน้องพันธุ์เนาะ จะว่ากูไหมไม่มั้ง น้องพันธุ์น้องเผินตอนนั้นอายุประมาณสิบสี่เลยนะ โอเคผมขอจบเจนหนึ่งก่อนมีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเยอะไม่ได้ตามเท่าไหร่ พอๆกับนั่นแหละเจน เจนหนึ่งเจนสองแล้วก็เจนห้า